สวัสดีครับ ผมคุณนะครับ Digital Marketing Specialist จากบริษัท StoreHub ครับ ในคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการยิงแอด Facebook สำหรับมือใหม่ครับ พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์คนไหนนะครับ ที่ยังไม่สามารถทำการยิงแอด Facebook ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาสร้างความเข้าใจพื้นฐานทั้งหมดในการยิงแอด Facebook ครับ เพื่อที่ร้านค้าออนไลน์นะครับ สามารถนำเอาไปปรับใช้ได้ครับ สูตรสำเร็จในการยิงแอด Facebook นะครับ ผมแบ่งเป็น 3 ปัจจัยหลักๆ ครับ ข้อแรกนะครับนั่นก็คือในเรื่องของเป้าหมายครับ และงบประมาณ ข้อที่ 2 นะครับ target audience คือใครคือกลุ่มเป้าหมายของเรา และกลุ่มสุดท้ายนะครับก็คือ creative ครับ creative ก็คือรูปภาพ วิดีโอ หรือว่าข้อความที่เราใช้ในการทำโฆษณานั่นเองครับ สิ่งแรกนะครับและเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ก่อนที่คุณจะสร้างแคมเปญนะครับ นั่นก็คือการกำหนดเป้าหมายของธุรกิจของคุณให้ชัดเจนครับ ใน Facebook ครับเขามีวัตถุประสงค์ให้เลือกใช้นะครับ 3 วัตถุประสงค์หลักๆ ครับ วัตถุประสงค์แรกนะครับ นั่นก็คือการรับรู้ครับ ถ้าหากคุณอยากให้คนรู้จักแบรนด์ของคุณมากยิ่งขึ้น คุณสามารถเลือกการรับรู้แบรนด์ครับ หรือถ้าหากคุณอยากจะให้คนชมวิดีโอของคุณนะครับ มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เลือกการรับชมวิดีโอก็ได้ครับ วัตถุประสงค์ที่2นะครับนั่นก็คือ conversion ครับ conversion คือการสร้าง sales นะครับ ถ้าหากคุณเลือก conversion หมายความว่าคุณต้องการให้กลุ่มคนกลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะครับ ไปซื้อสินค้าของคุณมากขึ้นครับ หรือถ้าหากคุณอยากจะให้คนเข้าไปดูเว็บไซต์ของคุณมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับ ก็เลือกเป็น web traffic ครับ หรือถ้าหากใครนะครับมีการทำแคตตาล็อกบนหน้า Facebook นะครับ ต้องการเพิ่มยอดขายจากหน้าแคตตาล็อกสินค้านะครับ ก็เลือกยอดขายจากแคตตาล็อกได้เลยครับ และสุดท้ายนะครับในส่วนของ conversion ถ้าหากคุณมีหน้าร้านนะครับ คุณสามารถเลือกการเยี่ยมชมหน้าร้านได้เช่นกันครับ และวัตถุประสงค์ที่ 3 นะครับ นั่นก็คือ loyalty ครับ loyalty ก็คือการกลับมาซื้อซ้ำของกลุ่มเป้าหมายนั่นเองครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าหากคุณมีเป้าหมายทางธุรกิจที่ชัดเจนนะครับ คุณจะรู้เลยว่ายอดไลค์ที่เยอะ คนคอมเมนต์เยอะ หรือว่ามีคนแชร์โพสต์ของคุณเยอะเนี่ยนะครับ มันไม่ได้หมายความว่ามันจะดีเสมอไป เพราะว่ามันไม่ได้บรรลุจุดประสงค์ที่คุณตั้งไว้ตั้งแต่แรกนั่นเองครับ ก่อนที่คุณจะยิงแอดเนี่ยนะครับ ผมอยากให้คุณครับตั้งเป้าหมายของธุรกิจของคุณให้ชัดเจนครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างออเดอร์ที่มากขึ้น เพิ่มรายได้ หาลูกค้าใหม่ หรือบางคนนะครับอยากจะต้องการสร้างการรับรู้ให้กับแบรนด์เป็นที่รู้จักครับ บางคนต้องการจะดึง traffic ไปที่เว็บไซต์ หรือต้องการสร้างยอดสั่งซื้อเนี่ยนะครับ ให้คุณตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนก่อนครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับในการวางแผนแคมเปญครับ มันจะทำให้คุณเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ หลังจากที่คุณกำหนดวัตถุประสงค์ของแคมเปญเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราจะไปคุยกันในส่วนของการกำหนดกลุ่มเป้าหมายครับ การกำหนดกลุ่มเป้าหมายนะครับ ผมจะสอนในเรื่องของกลุ่มเป้าหมายหลักครับ นั่นก็คือ core audience การกำหนดกลุ่มเป้าหมายหลักนะครับ คุณสามารถเลือกได้ 4 เรื่องหลักๆนะครับ เรื่องแรกครับนั่นก็คือเรื่องของ location ครับ คุณต้องรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณเนี่ยอยู่ใน location ไหน อยู่ที่จังหวัดอะไร อยู่ที่ประเทศอะไรนะครับ คุณสามารถเลือกได้ครับว่าคุณจะต้องการเจาะกลุ่มเป้าหมายในจังหวัดนั้นๆ หรือประเทศนั้นๆ ข้อที่2เนี่ยนะครับก็คือในส่วนของ demographic คุณสามารถเลือกได้ครับว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณเป็นกลุ่มคนอายุเท่าไหร่ เพศอะไร และใช้ภาษาอะไรครับ เรื่องที่3นะครับคือในส่วนของความสนใจครับ คุณจะต้องรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณเนี่ยมีความสนใจในเรื่องอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า อย่างเช่น เรื่องของสัตว์ หรือว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณชอบการกีฬา หรือว่าชอบการถ่ายรูป คุณก็จะสามารถเจาะกลุ่มเป้าหมายด้วยความสนใจเหล่านั้นครับ และข้อที่ 4 นะครับในเรื่องของ behavior หรือพฤติกรรมนะครับ คุณสามารถดูได้ครับว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณเนี่ยมีการกดไลค์เพจอะไรบ้าง คุณก็สามารถเจาะกลุ่มเป้าหมายของคุณด้วยพฤติกรรมเหล่านั้นครับ หลังจากที่กำหนดกลุ่มเป้าหมายเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ให้คุณไปดูว่าขนาดของกลุ่มเป้าหมายที่คุณเลือกนั้น มีขนาดเล็กเกินไป หรือกว้างเกินไปหรือเปล่านะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ขนาดของกลุ่มเป้าหมายที่พอเหมาะจะอยู่ระหว่าง 500,000 ถึง 1 ล้านครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ นั่นก็คือขั้นตอนของการตั้งงบประมาณในการลงค่าโฆษณาครับ สิ่งที่ควรจะต้องคำนึงนะครับในการตั้งงบประมาณของค่าโฆษณานั่นก็คือข้อที่ 1 คุณมีงบประมาณเท่าไหร่สำหรับการโฆษณา ข้อที่ 2 คุณวางแผนว่าจะลงแต่ละแคมเปญประมาณเท่าไหร่ และข้อที่ 3 ครับ โฆษณาของคุณนั้นมีประสิทธิภาพหรือไม่ ในการตั้งค่างบประมาณนะครับ คุณสามารถตั้งค่าได้ 2 รูปแบบครับ รูปแบบที่ 1 คือแบบ daily budget หรือกำหนดค่างบประมาณรายวันครับ ซึ่งการตั้งค่างบประมาณแบบรายวันเนี่ยนะครับ คุณจะสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ดีกว่า อย่างไรก็ตามนะครับ มันมีโอกาสที่จะใช้เงินของคุณนะครับไปมากกว่า 25%ที่คุณตั้งไว้ครับ และแบบที่2นะครับคือแบบ lifetime budget ครับ คือการกำหนดงบประมาณในช่วงเวลาที่คุณตั้งไว้ครับ ซึ่งการกำหนดงบประมาณแบบช่วงเวลาที่คุณตั้งไว้เนี่ยนะครับ จะให้ Facebook จัดสรรงบประมาณให้กับคุณครับ ซึ่งคุณจะไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะใช้เงินไปเกินกว่าที่คุณตั้งไว้ Facebook ครับ มันจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า เพราะงบประมาณนั้นนะครับจะถูกจัดสรรไปยังวันที่มีการ perform หรือการมีประสิทธิภาพที่สูงกว่าครับ ถ้าหากคุณเป็นกังวลนะครับว่า Facebook นะครับจะใช้เงินค่าโฆษณามากกว่าเงิน budget ที่คุณมีเนี่ยนะครับ คุณสามารถตั้ง limit การใช้งบประมาณบนบัญชีได้เลยนะครับ ในปัจจุบันนะครับ คนดูคอนเทนต์บนมือถือมากยิ่งขึ้นครับ คนที่ดูคอนเทนต์บนมือถือมีพฤติกรรมที่ต่างจากคนที่ดูคอนเทนต์บนเดสก์ท็อปหรือคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ดังนั้นครับ เราเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ เราควรที่จะทำคอนเทนต์นะครับให้ดึงดูดความสนใจกับคนที่ดูมือถือได้รวดเร็ว และการออกแบบโฆษณาของเราเนี่ยนะครับ ควรจะออกแบบรูปภาพหรือวิดีโอที่เมื่อปิดเสียงแล้วก็ยังสามารถเข้าใจได้ โดยการใส่ซับไตเติลลงไปนั่นเอง หรือว่าขนาดเนี่ยนะครับเราควรออกแบบขนาดรูปภาพและตัวหนังสือให้เหมาะสมกับจอมือถือครับที่มีขนาดเล็ก และสุดท้ายนะครับ เราควรที่จะต้องทดลองไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่ากลยุทธ์ไหนเนี่ยนะครับมันจะ work กับธุรกิจของคุณ ดังนั้นครับ ลองใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับ ออกมาทำผลงานที่แตกต่างจากคู่แข่งครับ พ่อค้าแม่ค้าหลายคนนะครับมีข้ออ้างให้กับตัวเองครับว่าไม่สามารถที่จะทำผลงานสร้างสรรค์ออกมาได้ เพราะว่าไม่มีอุปกรณ์ ไม่มีกล้องถ่ายรูปที่เป็น professional บางคนก็บ่นว่าไม่มีเงินจ้างคนทำโฆษณา หรือว่าไม่มีความรู้ว่าไม่รู้จะทำยังไงนะครับ หรือบางคนก็บอกว่าฉันไม่มั่นใจเลย ไม่กล้าที่จะเอาตัวเองไปอยู่ในวิดีโอ ผมแค่อยากจะบอกกับทุกคนว่า แค่เริ่มต้นกับสิ่งที่คุณมีอยู่ในมือก่อนนะครับ เรามีมือถือเครื่องหนึ่งก็สามารถที่จะเริ่มต้นได้แล้วนะครับ แค่ตั้งมือถือนะครับ ถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูป แล้วก็ใช้ Canva ครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือฟรีนะครับ ที่คุณสามารถตกแต่งรูปได้นะครับ แล้วก็นำผลงานของคุณนะครับ ไปโพสต์บน Facebook Page หรือ Instagram Page ของคุณนะครับ คุณก็จะสามารถดึงดูดลูกค้านะครับ ให้เข้ามาดูธุรกิจของคุณได้แล้วนะครับ ผมหวังว่านะครับคลิปวิดีโอคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์มือใหม่นะครับที่ต้องการจะยิงแอด Facebook หาลูกค้าใหม่สร้างรายได้ใหม่นะครับและถ้าหากใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ สามารถติดตามเพิ่มเติมได้ที่ StoreHub Business School นะครับซึ่งเราจะอัปเดตคอนเทนต์ใหม่ๆทุกเดือนเลยครับ ขอบคุณมากครับ